สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการกันแดดแบบคลาสสิกสุดๆนะคะ ร่มนั่นเองนะคะใครที่ยังไม่เคยมีร่มยังไม่เคยใช้ร่มหรือยังไม่ชอบใช้ร่มนะคะวันนี้พิมจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับวิธีการใช้ร่มที่พิมใช้ที่พิมคิดว่ามันก็ work มากๆเลยนะคะเวลาไปข้างนอกเนี่ยมันช่วยกันแดดได้เยอะมากถ้าอยากทราบว่าวิธีการใช้ร่มของพิมทำอย่างไรนะคะติดตามชมในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะร่มที่เราใช้กันอยู่ก็จะมีสองประเภทหลักนะคะก็คือแบบที่เป็นแบบก้านแข็งอันเดียวแบบนี้นะคะคือพับแล้วก็ปิดได้เลยกับอีกประเภทหนึ่งที่ต้องใช้ความพยายามในการใช้มากขึ้นนะคะคือประเภทที่แบบว่ามีหลายๆตอนแบบนี้นะคะเวลาที่ใช้เนี่ยก็จะมีอาการสั่นคลอนโดนลมพัดมากๆก็จะแบบว่าสามารถจะพลิกกลับขึ้นไปอีกด้านนะคะแบบนี้เนี่ยก็ดีสำหรับถ้าเกิดว่าอย่างน้อยจะต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆแต่ว่าไม่อยากจะถือของหนักมากเพราะว่าอยากไม่อยากจะไหลซุดอะไรแบบนี้นะคะก็คือจะใช้แบบนี้ก็ได้แต่ว่า ถ้าจะเลือกแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เลือกแบบที่มี ยู วี ข้างในด้วยนะคะ ก็จะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกอะมันไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่สำหรับอันนี้นะคะเป็นร่มอันโปรดพิมก็มีคนแจกมานะคะร่มส่วนมากเราคงไม่ค่อยได้ซื้อกันเนอะเรามักจะได้รับแจกมานะคะอันนี้ก็เป็นอันที่แบบว่าฉาบประเภทแบบกัน ยู วี ไว้ด้านในนะคะแล้วก็เป็นร่มที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เรียกว่าถ้าพิมเดินเนี่ยก็คืออีกหนึ่งเลยไปอีกหนึ่งช่วงไหล่พิมเลยค่ะทั้งสองข้างนะคะจะเป็นไซส์ใหญ่ส่วนที่สำคัญมากที่สุดของร่มส่วนหนึ่งนะคะที่พิมอยากจะพูดถึงก็คือเจ้าตรงจุดนี้นี่เองนะคะจุดนี้เนี่ยนะคะมีไว้ทำอะไรเวลาที่เราถือร่มเนี่ยปกติแล้วเรามักที่จะถือร่มแบบนี้ไม่ว่าจะเดินท่าไหนอะไรยังไงเราก็จะถือร่มแบบนี้ถูกไหมคะแต่ชีวิตจริงแล้วเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราไปข้างนอกเราต้องโดนแดดมากๆเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือให้เจ้าจุกสีดำข้างบนนี้เนี่ยนะคะมันชี้ตรงกับทิศทางของดวงอาทิตย์หรือทิศทางของลมหรือฝนที่กำลังพัดเข้ามาหาเรานะคะถ้าอย่างเช่นว่าตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังอยู่เอียงอยู่ที่องศาแบบนี้นะคะให้เราเอียงร่มให้เจ้าจุกสีดำนะคะชี้ไปที่พระอาทิตย์คือชี้สองหน้ากันเลยอ่ะคือให้ใช้เจ้าร่มอันนี้ค่ะเสมือนว่าเป็นดอกทานตะวันนะคะคือแดดพระอาทิตย์เอียงไปทางไหนเราก็เอียงร่มตามนะคะเอียงร่มตามเพราะฉะนั้นการที่เราถือร่มแบบนี้เนี่ยคือเราควรจะถือร่มทรงนี้ตรงนี้เนี่ยเฉพาะช่วงเวลากลางวันตอนประมาณเที่ยงวันนะคะที่พระอาทิตย์จะตรงกับศีรษะเราแต่ถ้าเกิดว่าสักบ่ายสี่โมงจะเริ่มเป็นประมาณนี้นะคะคือพระอาทิตย์มาทางนี้เราก็จะเอียงตามนี้แล้วเวลาที่คุณเดินไปสมมุติว่าเกิดมีอาการเลี้ยวแบบนี้ถ้าเมื่อกี้ถือทรงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องเอียงร่มตามคือเรียกว่าร่มจะไม่หัน จะไม่หันตามตัวเรานะคะคือร่มเนี่ยจะชี้ไปตรงกับพระอาทิตย์ตลอดแล้วถ้าเกิดอย่างเช่นว่าถ้าเป็นลักษณะฝนหรือลมพัดนะคะถ้าเกิดลมพัดมาทางไหนให้เราหันเจ้าจุกสีดำเนี่ยค่ะเผชิญหน้ากับลมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกันลมกันฝนได้ดีมากที่สุดโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณกำลังเดินลุยฝนนะคะถ้าเกิดว่า น้ำฝนเนี่ยพัดลงมาแบบนี้นะคะให้ใช้วิธีการถือบังหน้าอย่างนี้เราเดินเข้าหาฝนนะคะคุณก็จะเปียกน้อยมากที่สุดค่ะนั่นก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในการปรับ position นะคะของร่มให้อยู่ในพื้นที่ที่กันแดดเราให้เรามากที่สุดนะคะสำหรับระยะของร่มนะคะระยะของร่มที่เหมาะสมเนี่ยคือให้อยู่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือขอบของร่มตรงนี้อยู่ที่ประมาณระดับสายตาของเราพอดีเพราะถ้าเกิดมันต่ำเกินไปเดี๋ยวเวลาเราเดินไปเราจะมองไม่เห็นนะคะและถ้าสูงเกินไปก็คือแสงอาทิตย์ก็สามารถที่จะสาดเข้ามาได้เพราะฉะนั้นควรจะอยู่ในระดับประมาณนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับร่มที่มีแกนเป็นเหล็กแบบนี้นะคะถ้าเราถือใกล้หน้าเรามากเนี่ยถ้าเวลาวันที่แดดร้อนๆนะคะความร้อนมันจะมาจากโครงเหล็กที่อยู่ด้านในนะคะลงมาถึงนี้เนี่ยมันจะมาระอุตรงแถวหน้าถ้าเกิดใครถือร่มบ่อยๆนะคะเดินกลางวันเนี่ยจะรู้เลยว่ามันทำไมมันรู้สึกข้างนี้เหมือนจะสุกอะไรประมาณนี้นะคะก็คือให้ถือห่างใบหน้าเรานิดนึงนะคะแล้วก็อย่าถือใกล้อันนี้คือถือใกล้มากเกินไปพิมเคยเข้าไปอ่านอินเทอร์เน็ตนะคะมีคนที่แบบว่าถือร่มใกล้มากเกินไปพิมก็ไม่รู้ว่าถือยังไงเหมือนกันนะคะแต่ปรากฏว่าเส้นผมเนี่ยเข้าไปพันตรงช่วงข้างในตรงนี้นะคะที่เป็นโครงร่มทำให้ต้องตัดผมทิ้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีผมยาวมากๆแล้วรู้ว่าเวลาที่เดินไปตรงแถวที่ปกติเดินเนี่ยมันจะมีลมแรงหรืออะไรแบบนี้นะคะพิมแนะนำว่าให้ผูกผมมัดผมหรือว่าจะถักเปียขึ้นไปก็ได้นะคะจะดีกว่าสำหรับมารยาทในการใช้ร่มนะคะเวลาที่เราซื้อร่มเนี่ยพิมก็แนะนำอยากจะให้ซื้ออันที่มันมี ปุ่มตรงปลายตรงนี้ค่ะที่เป็นพลาสติกนะคะไม่แหลมคมแล้วก็ ที่ดึงนะคะในการหุบร่มเนี่ยค่ะให้ค่อนข้างมีความลื่นนิดนึงเพราะเวลาที่คุณเดินไปนะคะมีผู้คนคุณต้องเอียงตัวอาจจะต้องหุบบ้างอะไรบ้างเพราะประเทศชาติเราเนี่ยมีเสาไฟฟ้ามีป้ายมีอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะคะพอคนเริ่มเยอะเราก็จะต้องแบบว่าทำการหุบเขาบ้างเป็นช่วงๆค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันฝืดมากเนี่ยเราจะหุบไม่ได้แล้วถ้าเกิดคุณเอามันไปโดนฟาดคนอื่นเข้าเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดเรื่องขึ้นได้เช่นกันค่ะก็จบกันแล้วนะคะกับประโยชน์หลักๆของร่มนะคะหลังจากที่เราใช้เป็นร่มได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเดินตรงที่ไหนนะคะที่แบบว่าโอ๊ยวันนี้นั่นเราก็สามารถที่จะเอามาค้ำเอามาช่วยเป็นไม้ช่วยเดิน <laughs> ถ้าอายุเยอะปวดขาเจ็บขาอะไรแบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งใช้อันนี้นะคะเป็นอาวุธก็ได้นะคะหรือจะใช้แทนไม้กอล์ฟในการที่จะ หัดพัดนะคะวงสวิงนะคะซ้อมอยู่ที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือว่าตอนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็สามารถจะซ้อมได้เช่นกันนะคะก็วันนี้นะคะจบกันแล้วนะคะกับวิธีการใช้ร่มแบบง่ายๆของพิมพ์ขำๆนิดนึงนะคะใครมีเทคนิคส่วนตัวในการใช้ร่มอย่างไรยังไงคะทิ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะให้เพื่อนๆได้ทราบทั่วกันนะคะแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้ที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ